ดูหมูเลยคะ ชิ้นใหญ่มาก กุ้งพันอ้อยค่ะ นี่ หุยเขาทอดได้กรอบมากเลยค่ะ ดูสิคะ หมูยอเน้นๆ จุกๆไปเลยค่ะ KOBY Let's Go ค่ะ ตอนนี้กบอยู่แถวปทุมธานีนะคะ จะพามากินอาหารเวียดนามค่ะ รับรองเลยว่าเด็ดสุดในย่านนี้ นี่ค่ะ ร้านแหนมเนืองบ้านก้อย อยู่ติดถนนติวานนท์ปทุมธานีนะคะ ร้านเขาเด็ดทั้งแหนมเนืองเด็ดทั้งน้ำจิ้มเลยนะคะ สายผักนี่ห้ามพลาดเลยค่ะอ่าก่อนเข้าไปข้างใน ใครยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดติดตามช่อง KOBY Let's Go ด้วยนะคะ เข้าไปข้างในกันค่ะ นี่ค่ะได้มาแล้ว เมนูเด็ดๆสี่อย่างของร้านแหนมเนืองบ้านก้อยค่ะ ร้านเขาเปิดมา สิบ ปีแล้วนะคะ รับรองอร่อยไม่ธรรมดาเลยค่ะ มาดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง ปากหม้อเวียดนาม น่าทานมากเลย อันนี้กุ้งพันอ้อย ผักสดๆเลยค่ะ นี่ของเด็ดของเราแหนมเนืองค่ะ ดูหมูเลยค่ะ ชิ้นใหญ่มาก นี่ค่ะก๋วยจั๊บญวน หมูยอเน้นๆ จุกๆไปเลยค่ะ วิธีกินแหนมเนืองนะคะ แต่ละคนจะกินไม่เหมือนกัน แต่กบอะจะกินคำใหญ่ๆเลยนะคะ เพราะว่าจะใส่ทุกอย่างเป็นคำเดียวเลยนะคะ แล้วก็จะกินผักตามค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ใส่หมูก่อน ใหญ่ไปหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็ นี่ กล้วยดิบ นี่แตงกวาค่ะ มะม่วง ขนมจีนค่ะ ขอใส่พริกนิดนึงนะ นี่ น้ำจิ้มข้นมากๆเลยดูสิคะ ข้นสุดๆ มีถั่วด้วย โอ้ ก็มัดรวมกัน อืม อร่อยค่ะ ตัวแป้งเขานะคะ เหนียวนุ่มบางกำลังดีเลยค่ะ ส่วนหมูนะคะ เป็นหมูเน้นๆเด้งๆอยู่ในปากเลยค่ะ มีกลิ่นเครื่องเทศเบาๆค่ะ อร่อยอ่ะ แล้วก็ตัวน้ำจิ้มเขานะคะข้นมาก มีรสชาติหวานนิดๆค่ะ รสชาติกลมกล่อมค่ะ ยิ่งใส่ถั่วเข้าไปนะคะ หอมมากเลยค่ะ ผักเขาสดมากเลยนะคะ มาเริ่มกันที่เมนูถัดไปนะคะ นี่ค่ะ ปากหม้อเวียดนาม ข้างในนะคะจะมีหมูสับ มีเห็ดหอม อันนี้แครอท เดี๋ยวเราลองกินกับน้ำจิ้ม อืม อืม อร่อยอ่ะ
แป้งเป็นไงบ้าง
อืมนุ่ม อืมมีกลิ่นหอมๆอะค่ะ กุ้งพันอ้อยค่ะ อืม ดูข้างในกันนะคะ กรอบๆเลยค่ะ หุยเขาทอดได้กรอบมากเลยค่ะ ดูสิคะ อืม นี่ค่ะ ทานคู่กับเส้นหมี่นะคะ ก็หอมเจียวโรยมาด้วยค่ะ นี่ ดูน้ำจิ้มนะคะ ดูน้ำจิ้มสิคะ น่ากินมากเลย อืม อืม กรอบมากค่ะ อืม กินกุ้งรู้สึกได้ว่ากุ้งอะค่ะ อร่อยกรอบหวาน เข้ากับน้ำจิ้มได้เลยค่ะ อืม ขออีกคำนะคะ กรอบมาก อร่อยอ่ะ กุ้งเน้นๆเลยค่ะ ก๋วยจั๊บญวนนะคะ เมนูสุดท้ายของเรานะคะ มาสดน้ำโล่งๆกันนะคะ อืม รสชาติเข้มข้น เป็นน้ำซุปคล่องคอมากเลยค่ะ หอมด้วยค่ะ อืม ดูหมูยอสิคะ เน้นๆเลยค่ะ มาที่เส้นกันนะคะ เส้นเหนียวนุ่มกำลังดีเลยค่ะ อร่อยค่ะเมนูนี้ เดี๋ยวขอตัวจัดการกับอาหารอร่อยก่อนนะคะ วันนี้ก็อิ่มมากๆเลยนะคะ คนรักสุขภาพ สายผักสายแหนมเนืองห้ามพลาดร้านนี้เลยนะคะ ร้านแหนมเนืองบ้านก้อยปทุมธานีค่ะ ร้านเขาหาไม่ยากนะคะ อยู่ติดถนนติวานนท์ปทุมธานีค่ะ ร้านเปิด สิบโมงปิด สามทุ่มนะคะ จะมานั่งทานที่ร้านหรือว่าจะสั่ง เดลิเวอรี่ ก็ได้นะคะอ๋อที่สำคัญใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง KOBY Let's Go ช่วยกดติดตามช่อง KOBY Let's Go ด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ